ใช่ค่ะ
สีอย่างนี้ต้องพวก
สยาม
จีน
ใช่
สยามมาร์เก็ตครับ
อันนี้ต้องจีนเกาหลียุโรปต้องอันนี้
ฝากตัวแพลตฟอร์มสยามมาร์เก็ตด้วยนะครับ ก็เป็นแพลตฟอร์ม dropship commerce เพื่อที่จะ จับมือกับ partner แบรนด์สินค้าไทยนะครับที่จะทำการตลาดในประเทศต่างประเทศ รวมกับเป็นแพลตฟอร์มสร้างอาชีพให้คนที่ตกงาน คนที่ไม่มีอาชีพในไทย นะครับ แล้วก็ส่งเสริมให้กับเด็กๆนิสิตนักศึกษาให้มีอาชีพ กับแพลตฟอร์มสยามมาร์เก็ตครับผม
เห็นมีอีกอันหนึ่งเกี่ยวกับจิวเวลรี่อะค่ะ
ใช่ครับ ตอนนี้จิวเวลรี่เราจะมีแพลตฟอร์มเป็น dropship jewelry ครับ เป็นแฟรนไชส์จิวเวลรี่ ที่ ตอนเนี้ย ตัวจิวเวลรี่ของชื่อของเราจะชื่อหงฟ้าเจมนะครับ ซึ่งมี
น้องเดี๋ยวขอ
อยู่ในไทยมา 30 กว่าปีแล้วนะครับ 30 ปี ซึ่งเป็นผู้ผลิต โดยตรงและเป็นผู้ส่งออกด้วยนะครับจิวเวลรี่นะครับ
ค่ะ นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณฟองน้ำเอาชื่อจริงนามสกุลเลย
ครับชื่อจริงชื่อณัฐกฤษศรีโตเกษมครับ
ค่ะ ชื่อน่ารักมากเลย
ชื่อเล่นชื่อฟองน้ำครับ
ฟองน้ำ
แล้วก็มีทำค่ายเพลงนะครับฟองน้ำมิวสิกนะครับ
ค่ะ
ก็สำหรับ
น้ำหนึ่งขวด
ในการปั้นศิลปินคนมีฝันคนที่อยากมีเพลงเป็นของตัวเอง แล้วก็แบรนด์สินค้าที่ต้องการช่องทาง music marketing นะครับ
ก็ติดต่อ
ยินดีครับ
บอกเบอร์ได้เลยค่ะ
090 นะครับ 974 2145 ครับ
ค่ะ
ฟองน้ำครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะไปรีวิวใน Asia Morning New Sky Post Fasai skyblue channel นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พิธีกรภาคสนาม <laughs> นอกรอบหน่อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มาดามเคสวันนี้
ดีค่ะ
เดี๋ยวตัวอย่างมาให้น้องฟองน้ำเขานะคะ ของเขาเจ้าแม่ Queen Beauty
โอ้ย
อันนี้เจ้าแม่เวกัส
ใช่ไหมครับ
คุยเล่น เมทาวี เมทาวี นี่เธอเด็กขึ้นนะ หน้าเธอเด็กขึ้นอ่ะ
ก็เมทาวีค่ะ
จะเอามาเร็ว อย่าลืมให้เพื่อนใจ